มหัศจรรย์กรรมฐาน แก้เคราะห์ก่อบุญหนุนชีวิต โดยหลวงพ่อจรัญ ฐิตธมฺโม ตอนเป็นกรรมเพราะสิ่งที่ทำให้ผลเป็นบุญบาป ส่วนหลักเกณฑ์ข้อที่สองที่ว่าการกระทำนั้นจะต้องให้ผลเป็นบุญหรือบาป ก็เพื่อแยกการกระทำของพระอรหันต์ออกจากการกระทำของปุถุชน เนื่องจากพระอรหันต์เป็นผู้หลุดพ้นจากกิเลสอาสวะ ไม่มีความยึดถือในตัวตน การกระทำเรียกว่าอัพยากฤต ไม่นับว่าเป็นกรรมดีหรือกรรมชั่ว บุญและบาปก็ไม่มี การกระทำของพระอรหันต์จึงไม่เรียกว่ากรรม แต่เรียกว่ากริยา ส่วนปุถุชนยังมีความยึดมั่นในตัวตนอยู่ จะทำอะไรก็ยังยึดถือว่าตนเป็นผู้กระทำ การกระทำของปุถุชนจึงเป็นกรรม ย่อมจะก่อให้เกิดวิบาก หรือผลเสมอ กรรมดีก็ก่อให้เกิดบุญดี กรรมชั่วก็เกิดก่อให้เกิดบาป